สวัสดีครับนะซีรีส์นะครับตามติดชีวิตคน Amazon นะครับอันนี้เป็นบทสรุปจริงๆนะครับของเดือน เดือนแรกนะครับเพราะว่า เมื่อคืนมีอัปเดตประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะจากคุณญาญ่านะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะฮะวันนี้เป็นวันที่แปดกรกฎาคมของเมืองไทยจริงนะครับแต่ว่าผมจะให้ดูอะไร เอ่อที่อเมริกานะครับนี่ที่อเมริกา เอาลอสแอนเจลิสนะครับ นี่ยังเป็นวันอังคารอยู่นะฮะในช่วงหนึ่งทุ่มสี่สิบสองแล้วเมื่อคืนเนี่ยถ้าผมย้อนไปเก้าชั่วโมงมันก็ยังเป็นวันอังคารก็คือยังเป็นวันที่เจ็ดกรกฎาคมอยู่ ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละว่าเราอัปเดตไปตอนเช้าเมื่อวานถูกไหมซึ่งจริงๆมันคือวันที่หกกรกฎาคมที่อเมริกาแต่มันเจ็ดเมืองไทย ประเด็นก็คือ เมื่อคืนครับคุณญาญ่ารายงานมาว่ามีขายเพิ่มและที่สำคัญนะตอนแรกปกติมันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหมได้มาอีก เจ็ดสิบเก้าอีกยี่สิบเหรียญน่าจะ ผมว่าน่าจะสองชิ้นนะนะฮะน่าจะสองชิ้น แต่ประเด็นหนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับไอ้นี่ผมไม่ได้ถามลึกแล้วกันนะครับ เป็นสินค้าตัวที่สี่แล้วครับ แล้วก็น่าจะสี่ชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นซ้ำผมย้ำเสมอนะครับเพื่อนๆ Amazon ถ้าคุณทำให้มันขายออกได้นะครับมันจะออกซ้ำเรื่อยๆล็อตแรกลงทุนน้อยๆบางธุรกิจเนี่ยผมทำรีวิวให้ดูลงทุนแค่ สองถึงสามร้อย บาท ซื้อสิบตัวเนี่ย สองถึงสามร้อย บาทและถ้ามันขายได้คุณรีบเติมไปเลยงานนี้ถ้ามันมันจะออกเรื่อยๆเนี่ยคุณเห็นตัวอย่างแล้ว ว่าไอ้ที่เราขายได้สี่ชิ้นเนี่ยแต่มันออกจริงๆมันสิบแปดโซนะครับสิบแปดโซนะมันหายไปชิ้นหนึ่งก็คือ ชิ้นแรกที่ขายออกอะนะครับมันหายไปชิ้นหนึ่งชิ้นวันที่สิบเอ็ดเดือนหกนะครับมันมัน อันนี้เราคุยกันตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยคุณญาญ่าขายได้สี่ Product A B C D และออกสิบแปดชิ้นประเด็นก็คือไอ้ตัวที่ออกมันจะออกเรื่อยๆคุณ success แล้วครับตัวไหนออกคุณเติมสต็อกได้ทันทีตามที่ผมพูดและนี่คือตัวอย่างที่เราเห็นจริงๆและถ้าเกิดคุณทำ keyword ดีๆคุณดูญาญ่าสิครับคุณญาญ่าเนี่ย ขายออกอันนี้ผมว่าบทสรุปแล้วแหละว่าประมาณสี่ Product นะครับคิดว่าคงไม่มีออกแล้วช่วงนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ย เก้าโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับเดี๋ยวประมาณเที่ยงนะหรือบ่ายโมงมันก็จะเป็นวันใหม่ของอเมริกาแล้วก็คือวันที่แปดเพราะฉะนั้นบทสรุปจริงๆนะครับคุณญาญ่าในเดือนแรกที่ทำ Amazon เขาขายได้ถึงสี่สินค้า และจำนวนสิบแปดชิ้นมีการออกซ้ำตัวออกซ้ำเนี่ยคุณญาญ่าได้เริ่มส่ง เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว ผมอยากให้คุณตามติดจากคนที่ตั้งใจทำจริงๆซึ่งมันไม่ได้ยากเลยคุณญาญ่านี่ก็คือไม่เคยขาย eBay Amazon มาเลยนี่เป็นการทำ Amazon เดือนแรกเท่านั้น แต่ประเด็นคือเขาทำ keyword ดีครับบอกเลยว่าทำ keyword ดีบอกเลยว่าเหตุผลผมย้ำเสมอว่า ถ้าคุณจะให้มัน work จริงๆต้อง keyword สุดๆจริงๆ ผมบอกเลยนะจริงๆเนี่ยคือไม่ได้ขนาดนี้เพราะเพราะเรื่อง มาได้ขนาดนี้เพราะเรื่อง keyword ล้วนๆเลยผมกล้าพูดตรงๆนะครับแล้วคุณญาญ่าก็มั่นใจไปในแนวทางเดียวกับผมก็คือเน้นทำ keyword สุดๆนะครับนี่เดือนแรกเกือบจะสองร้อยเหรียญแล้วนะ จริงๆเออชิ้นแรกที่มันหายไปตีบวกไปสิบเหรียญก็เกือบเฉียดเฉียดแล้วนะเกือบอีกไม่กี่เหรียญก็สองร้อยเหรียญละ จำไว้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องโฆษณา Facebook แต่คุณต้องเข้าใจหลักการ keyword จริงๆ ถ้าคุณเข้าใจหลักการ keyword ผมบอกเลยว่านี่คือการลงทุนที่น้อยมากธุรกิจหนึ่งเนี่ยเสียเงินไม่ถึง หนึ่งพัน บาท คุณญาญ่าทำไปประมาณ สิบกว่าธุรกิจก็ประมาณไม่ถึง สองหมื่น บาทแต่ว่ามันคือล็อตแรกนะตัวไหนที่มันออกแล้วนี่ผมไม่นับนะเพราะเขาส่งเติมไอ้ตัวนั้นนะมันขายออกเรื่อยๆแล้วถือว่า success แล้วจะมีธุรกิจไหนครับที่มันคืน return เร็วขนาดนี้ยุคนี้นะบอกเลยว่าแค่ไม่โควิดมานะการลงทุนบางอย่างหลายหมื่นหรือเป็นแสนเนี่ยกว่าจะคืนทุนเนี่ยเป็นปีหรือ สองสาม ปีนะครับแต่ดูจากรูปการคนตั้งใจทำ Amazon เอฟ บี เอ ซึ่งมันยังเป็นออนไลน์ที่ขายดีและบอกเลยว่ากำไรดีกว่าในเมืองไทยคุณญาญ่าเล่าให้ฟังเองเลยถ้าใครไปย้อนดู อี พี เก่าๆนะครับ เขาบอกเลยว่าตอนนี้ธุรกิจขายในเมืองไทยเนี่ยยอดเริ่ม drop ลงเพราะว่า คือจริงๆคนซื้อเท่าเดิมแต่คนขายมันมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวมันมันเกิดการแบ่งแบ่งกันแต่ Amazon เนี่ยคนประชากรอเมริกาสามร้อยล้านคนยังมี seller แค่ประมาณสองล้านคนแค่นั้นเอง มันยังมีโอกาสให้เรากอบโกยเยอะและอย่างหนึ่งความเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรค่าครองชีพที่นู่นสูงมากข้าวอ่ะ หรืออาหารเนี่ยหนึ่งหนึ่งจานเนี่ยสิบห้ายี่สิบเหรียญ ถ้าข้าวอ่ะหรืออาหารจานหนึ่งยี่สิบเหรียญเราเจอของสิบห้าเหรียญผมบอกเลยว่าถูกอารมณ์บ้านเราข้าวจานละห้าสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบเจอของห้าหกสิบคุณซื้อง่ายมาก ประเด็นคือหาสินค้าที่คนต้องการจริงๆแค่นั้นเอง และทำ keyword ให้เขา search เจอแค่นี้เอง แค่นี้เองมันเหมือนยากนะแต่ถ้าทำถูกทางบอกเลยคุณญาญ่าก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเขายังทำได้ ลงทุนสินค้าไม่ถึงพันรวมจ้างผมทำ keyword ประมาณพันนิดๆหรือบางทีพันหนึ่งลงทุน สองพัน บาทแต่ไอ้จ้าง keyword ผมอะจ้างครั้งเดียวจบต่อหนึ่งสินค้า ไอ้เรื่องลงทุนคุณไปต่อยอดเดี๋ยวคุณก็จะ return บอกเลยว่าเดี๋ยวเนี่ยไม่นาน คืนทุนทั้งค่าเรียนและค่าสินค้าภายในไม่กี่เดือน และผมวันนี้จริงๆเป็นบทสรุปจริงๆเลยคือหนึ่งเดือนนะครับสามสิบวันแต่เนี่ยอย่างที่ผมบอกเวกอเมริกาตอนนี้ยังเป็น ยังเป็นไอ้นี่อยู่นะครับอืมยังเป็นไอ้นี่อยู่ ยังเป็นเมื่อวานอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นก็คือ อืม อ่าจะพูดอะไรไปลืมอ่ะก็ ประเด็นอเมริกายังเป็นอ่าเนี่ยฮะยังเป็นเมื่อวานอยู่ลาสเวกัสยัง Tuesday ก็คือวันที่เจ็ดอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือบทสรุปเลยว่าหนึ่งเดือนเนี่ยคุณญาญ่านะครับขายได้เกือบสองร้อยเหรียญแล้วก็ออกสี่สินค้า ออกเกือบยี่สิบ product นะครับสิบแปดชิ้นนะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้ผมอยากให้เป็นแรงบันดาลใจของเพื่อนๆหลายๆคนที่ ตั้งใจอยากทำนะครับ พยายามแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าลงทุนของแล้วอย่าหยุด ลงไปเรื่อยๆครับ แล้วตั้งใจทำ keyword ให้ดีๆมันอาจจะมีไม่ success บ้างแต่ถ้านับไปแล้วอ่ะรวมๆกันนะครับทำ keyword ดีๆเนี่ย return ไอตัวไม่ success เราลงทุนแค่สิบชิ้นเนี่ยบางทีมันอาจจะมี ไม่ดีบ้างแต่ว่าปรับ keyword ได้ นะก็อยากให้ตั้งใจทำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำ Amazon แล้วแต่ผมย้ำนะนอกจากสินค้าขายดีเอิญอีกเทคนิคหนึ่งคุณญาญ่านี่เอาสินค้าที่ผมทำเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะ เออมามามาเริ่มทำใหม่ แล้วมันก็เป็นตัวที่มันขายได้แรงดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม แล้วก็ keyword สำคัญมากนะครับ คือถ้าเพื่อนบางคนไม่เก่งภาษานะครับบอกแล้วครับ oatonline มีจ้างนะฮะในราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทของคุณญาญ่านี่เฉลี่ย keyword ที่จ้างทำแค่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะหลังๆเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มีชิ้นเดียวที่หลุดไป หนึ่งพันห้าร้อย เพราะมันเยอะมากเยอะจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเก่งภาษาคุณไม่ต้องจ้างผมก็ได้ผมไม่ได้บังคับเลยอยากให้ทำเองด้วยซ้ำจะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ราคาของ oatonline บอกเลยว่าค่าจ้างทำ keyword พันถึง พันห้าร้อย ไม่ได้แพงเลยครับมันคือการแปลภาษา และผมก็ไม่ได้อะไรมากผมได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่ะพูดตรงๆถ้าผ่านมันมันมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะฟรีถูกป่ะแต่ส่วนหนึ่งอ่ะผมก็เอาเงินไปให้กับน้องที่เขาเก่งภาษาอังกฤษมากๆและนี่คือผลจากคำของมัน นะแต่ถ้าใครเก่งภาษานะครับทำเองได้ที่ผมสอนไปว่าทำ keyword เอามายังไงวางยังไงให้มันได้ผลดีอย่างนี้และเราไม่ต้องเสียเงินกับการโฆษณา Amazon ด้วย นะนี่คือบทสรุปจริงๆนะครับสุดๆแล้วเพราะว่าวันนี้ถึงแม้เมืองไทยจะเป็นวันที่แปดแต่อเมริกายังวันที่เจ็ดอยู่นะครับคุณญาญ่าขายออกถึงสี่สินค้าผมบอกเลยว่า ปลื้ม นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่เริ่มทำ Amazon หรือคนที่กำลังท้อแบบโอ้ฉันทำอะไรดีงานประจำก็โดนลดเงินเดือนเวลาอะไรพวกเนี้ย คือหลายๆคนบ่นมาก คุณต้องเริ่มออนไลน์แล้วครับออนไลน์คือทางรอดเพียงแต่ว่าคุณจะเริ่มออนไลน์ไหนคุณญาญ่าเนี่ยเขาทำออนไลน์มาห้าปีแล้วขาย Lazada Shopee แต่นั่นแหละเขาเห็นแล้วว่ายอดมันตกเพราะคู่แข่งกระโดดเข้ามาเยอะเขาก็เลยกระโดดมาที่ Amazon ซึ่งเป็นตลาดโลกตลาดที่คนเข้าเยอะที่สุดในโลกยังเป็นตลาดใหญ่อยู่และนี่คือโอกาสในการเริ่มสตาร์ททั้งๆที่เขาไม่เคยทำ Amazon เลย ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ แต่นี่คือหลักสูตรของ oatonline เรามั่นใจว่าถ้าคุณตั้งใจจริงกับเรานะครับตั้งใจจริงกันไปด้วยกัน ผมจะทำให้คุณมีรายได้หลักแสนให้ได้ แต่ต้องตั้งใจทำจริงๆนะ บางคนมาเรียนแล้วก็หายไปมาเรียนแล้วก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย คุณกล้าที่จะลงทุนไหมเราลงทุนน้อยๆเราไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ตั้งใจกับเรานะนะครับ ขายคอร์สนิดนึง ขายคอร์สนิดนึงนะ อ่า ก็ oatonline นะครับ oatonline dot com นะครับ เว็บไซต์ที่ขายของออนไลน์ แล้วก็ นะฮะ เดี๋ยว ก็มีคอร์ส Amazon นะ แล้ววันนี้คอร์ส Amazon นะครับ ซื้อแชร์เครื่องมือหนึ่งปี แถม eBay ด้วยนะครับ แล้วก็แถมเครื่องมืออีกสามปีนะ ไปดูรายละเอียดได้นะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปคุยไลน์ละนะครับ หรือจะไม่เอา eBay แต่เป็นผ่อนเครื่องมือก็ได้นะครับ ไปดูรายละเอียดได้ แล้วก็สงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ อ่า แอดเพิ่มเพื่อนมานะครับ หรือเป็น ไลน์ Official Account ใหม่นั่นแหละนะครับ หรือพิมพ์เอง แอด oatonline โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก เราทำคลิปขึ้น YouTube ทุกวันครับ เพราะฉะนั้นฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ เวลาเราเห็นมี Subscribe เพิ่มขึ้นก็เป็นกำลังใจให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่ง เรามีโซเชียลอื่นนะ เป็น Facebook Fanpage เป็น Twitter เป็น Instagram ที วี ของ oatonline นะครับ ยังไงก็ฝาก Follow ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ